สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่หกนะคะซึ่งมีหัวข้อว่าดุลยภาพของระบบนิเวศค่ะ เรามาดูสาระสำคัญในบทนี้ก่อนนะคะในระบบนิเวศเนี่ยสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์ต่อกันนะคะความสัมพันธ์ดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่สมดุลค่ะหากสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยถูกรบกวนนะคะก็จะส่งผลถึงกันทั้งระบบนะคะและเมื่อมีสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยมารบกวนนะคะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยระบบนิเวศก็จะปรับตัวนะคะหรือควบคุมให้เกิดภาวะสมดุลใหม่ขึ้นอีกครั้งนะคะระบบนิเวศเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันภายในเนี่ยอย่างสลับซับซ้อนนะคะแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับสมดุลอยู่ตลอดเวลาค่ะเพื่อให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะข้อแรกเลยเนี่ยก็คือสามารถที่จะอธิบายนะคะความหมายของดุลยภาพระบบนิเวศได้นะคะอันที่สองนะคะคือมีความรู้ความเข้าใจนะคะในเรื่องภาวะสมดุลต่างๆในระบบนิเวศค่ะ อันที่สามนะคะคือได้ทราบถึงปัจจัยที่ทำให้ดุลยภาพของระบบนิเวศเนี่ยสูญเสียไปนะคะ อันที่สี่ก็คือได้รู้วิธีการรักษาดุลยภาพของระบบนิเวศค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูหัวข้อที่เราจะเรียนกันในบทนี้ก่อนนะคะหัวข้อแรกที่เราจะเรียนนะคะคือความหมายของดุลยภาพของระบบนิเวศค่ะหัวข้อที่สองที่เราจะเรียนนะคะคือปัจจัยที่ทำให้ดุลยภาพของระบบนิเวศเนี่ยเสียไปนะคะ หัวข้อที่สามนะคะคือการรักษาดุลยภาพของระบบนิเวศค่ะ เรามาดูหัวข้อที่หนึ่งกันก่อนนะคะก็คือความหมายของดุลยภาพของระบบนิเวศค่ะ ดุลยภาพของระบบนิเวศหมายถึงนะคะสภาวะความคงที่ในการแลกเปลี่ยนนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะนั่นก็คือการแลกเปลี่ยนพลังงานสสารซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตด้วยกันเองค่ะนั่นก็คือการถ่ายทอดพลังงานนะคะไปตามห่วงโซ่อาหารค่ะโดยมีนะคะองค์ประกอบในระบบที่ทำหน้าที่เนี่ยเป็นผู้ผลิตผู้บริโภคและก็ผู้ย่อยสลายค่ะ ในสภาพปกติเนี่ยระบบนิเวศต่างๆเนี่ยจะอยู่ในภาวะที่สมดุลนะคะก็คือระบบนิเวศเนี่ยจะสามารถที่จะดำรงอยู่ได้เองนะคะโดยมีปริมาณสิ่งมีชีวิตนะคะที่เป็นผู้ผลิตผู้บริโภคผู้ย่อยสลายเนี่ยในสัดส่วนที่เหมาะสมต่อกันนะคะซึ่งภาวะสมดุลสามารถที่จะแบ่งได้เป็นดังนี้ค่ะ เรามาดูภาวะสมดุลแรกก่อนนะคะ คือสมดุลด้านปริมาณของสิ่งมีชีวิตค่ะกลไกการควบคุมปริมาณของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนะคะ จะเกิดจากความสัมพันธ์ของการบริโภคค่ะ หรือการล่าเหยื่อนะคะ ระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ในฤดูกาลหนึ่งของกวางเนี่ยสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เป็นจำนวนมากนะคะ จะทำให้หมาป่าเนี่ยที่กินกวางเป็นอาหารเนี่ยก็จะมีอาหารมากเพียงพอค่ะ ที่จะสามารถขยายพันธุ์ได้เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อหมาป่าเนี่ย มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้มีการล่ากวางเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยค่ะทำให้กวางเนี่ยมีจำนวนลดน้อยลงนะคะ และเมื่อกวางมีจำนวนลดน้อยลงแล้วเนี่ยหมาป่าก็จะเกิดการขาดแคลนอาหารค่ะ และก็ตายลงนะคะ หรือบางส่วนก็อพยพไปสู่ระบบนิเวศอื่นๆนะคะทำให้มีจำนวนลดน้อยลงตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในระบบนิเวศหนึ่งๆนะคะ ไม่ได้มีเพียงสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ล่านะคะ ที่มีบทบาทในการควบคุมปริมาณสิ่งมีชีวิตของที่เป็นผู้ถูกล่าเท่านั้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ถูกล่าเนี่ยก็จะมีบทบาทนะคะ ในการควบคุมปริมาณสิ่งมีชีวิตของผู้ล่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งลักษณะการควบคุมซึ่งกันและกันเนี่ยจะช่วยทำให้นะคะสัดส่วนของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศเนี่ยเกิดภาวะที่สมดุลกันค่ะ ต่อไปนะคะ ภาวะที่สองนะคะ คือสมดุลด้านพลังงานของสิ่งมีชีวิตต่างๆค่ะในระบบนิเวศนะคะ ซึ่งในระบบนิเวศเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดพลังงานนะคะ ให้แก่กันโดยการกินกันเป็นทอดๆค่ะ ผ่านห่วงโซ่อาหารนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะของพลังงานเกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์ค่ะ ให้กลายเป็นพลังงานเคมีนะคะ ซึ่งพลังงานเคมีเหล่านี้เนี่ยก็จะถูกเก็บอยู่ในรูปของสารอาหารนะคะ ในต้นพืชค่ะและเมื่อสัตว์นะคะมากินพืชเนี่ยก็จะได้รับพลังงานเคมีนะคะ จากสารอาหารต่างๆค่ะ ในต้นพืชนั้น ดังนั้นเนี่ยการบริโภคต่อกันเป็นทอดๆเนี่ยจึงทำให้เกิดการถ่ายทอดพลังงานนะคะ ระหว่างสิ่งมีชีวิตได้ค่ะ โดยพลังงานเคมีนะคะ ที่สัตว์ได้รับเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ในการเจริญเติบโต แล้วก็ดำรงชีวิตจนกระทั่งสัตว์นั้นเนี่ยตายลงค่ะ และเมื่อตายลงนะคะ ก็จะถูกแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมาย่อยสลายค่ะ เพื่อนำพลังงานนะเคมีที่เหลือนะไปใช้ในการดำรงชีวิตต่อไปนะคะดังนั้นเนี่ยอาจกล่าวได้ว่านะคะ พืชเปรียบเสมือนนะคะ แหล่งพลังงานสำหรับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศก็ว่าได้เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยปริมาณและก็ความสามารถในการเจริญเติบโตของต้นพืชเนี่ยซึ่งเป็นผู้ผลิตเนี่ยจึงเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ ที่มีผลต่อความหลากหลาย และจำนวนของสิ่งมีชีวิตต่างๆในระบบนิเวศค่ะ ด้วยเหตุนี้เนี่ยในบริเวณที่เป็นเส้นศูนย์สูตรนะคะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นสูง แล้วก็ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ตลอดทั้งปีเนี่ยก็จะมีพืชเนี่ยเจริญเติบโตอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ จึงทำให้บริเวณเหล่านั้นเนี่ยเกิดความหลากหลายทางชีวภาพสูงค่ะ ต่อไปนะคะ สมดุลที่สามนะคะ คือสมดุลด้านสารอาหารค่ะ สารต่างๆค่ะ สารหลายชนิดนะคะในระบบนิเวศเนี่ยมีการหมุนเวียนแล้วก็แลกเปลี่ยนและถ่ายทอดซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาค่ะโดยมีจุดเริ่มต้นนะคะจากต้นพืชค่ะซึ่งเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศนะคะอาศัยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะเปลี่ยนแร่ธาตุแล้วก็ก๊าซในดินเนี่ยให้กลายเป็นสารอาหารนะคะที่นำไปใช้ในการเจริญเติบโตค่ะจากนั้นเนี่ยเมื่อพืชนะคะถูกกินนะโดยสัตว์กินพืชแล้วเนี่ยสารอาหารในต้นพืชเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดนะคะต่อมายังสัตว์กินพืชนั้นค่ะและเมื่อสัตว์กินพืชถูกกินโดยสัตว์ชนิดอื่นนะคะสารอาหารต่างๆเนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดต่อไปตามลำดับการของการกินในห่วงโซ่อาหารนะคะและเมื่อสัตว์กินสัตว์มากินสัตว์กินพืชนะคะตายลงเนี่ยก็จะถูกผู้บริโภคซากสัตว์กินสัตว์ซากนะคะแล้วก็รับสารอาหารต่างๆที่หลงเหลืออยู่ในซากนะไปใช้ในการดำรงชีวิตต่อไปค่ะจากนั้นเนี่ยเศษซากที่เหลือนะคะจากผู้กินซากเนี่ยก็จะถูกย่อยสลายโดยผู้ย่อยสลายนะคะทำให้สารอาหารต่างๆที่ลงยังหลงเหลืออยู่ในซากเนี่ยกลับกลายเป็นแร่ธาตุแล้วก็สารอาหารคืนสู่ดินค่ะเพื่อพืชเนี่ยจะได้นำไปใช้ในการเจริญเติบโตต่อไปค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะสารอาหารแล้วก็แร่ธาตุต่างๆในระบบนิเวศเนี่ยก็จะมีการหมุนเวียนเป็นวัฏจักรเช่นนี้ตลอดไปค่ะ ต่อไปนะคะอันที่สี่ค่ะคือการเปลี่ยนแปลงแทนที่ค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงแทนที่ก็คือกระบวนการนะคะการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือองค์ประกอบที่เกิดขึ้นนะคะในระบบนิเวศค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงแทนที่เนี่ยจะเกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ที่ระบบนิเวศเนี่ยสูญเสียค่ะสมดุลไปเนื่องจากปัจจัยต่างๆนะคะเช่นการตัดไม้ทำลายป่านะคะไฟป่าภูเขาไฟระเบิดเป็นต้นค่ะเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแทนที่ขึ้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงก็จะจะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะจนไปถึงจุดที่ระบบนิเวศเนี่ยมีความสมดุลและก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงต่อไปได้อีกค่ะโดยการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะคะของกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถที่จะแบ่งได้เป็นสองลักษณะดังนี้ค่ะลักษณะแรกนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิค่ะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะคะที่เริ่มจากบริเวณที่ไม่เคยนะคะมีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่มาก่อนค่ะเช่นการเปลี่ยนแปลงแทนที่บนก้อนหินนะคะบนทรายนะคะและการการที่การแทนที่ในบริเวณที่เพิ่งเคยเกิดภูเขาไฟระเบิดใหม่ๆนะคะเป็นต้นนะคะโดยการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบนี้เนี่ยจะเริ่มจากนะคะที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยกลุ่มหนึ่งเข้าไปอาศัยอยู่ค่ะในบริเวณดังกล่าวซึ่งเราเรียกกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่ากลุ่มผู้บุกเบิกพวกแรกนะคะซึ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะนี้จะช่วยทำให้สภาพพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะจนมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาอาศัยอยู่ได้ค่ะจากนั้นเนี่ยสภาพพื้นที่นะคะบริเวณนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงต่อไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งนะคะสิ่งมีชีวิตที่เข้ามาอาศัยในพื้นที่เนี่ยเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มขั้นสุดค่ะคือจะไม่มีการมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกนะคะแล้วก็โดยการเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบปฐมภูมิเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาค่ะในการเปลี่ยนแปลงที่ยาวนานมากนะคะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องกินระยะเวลาเป็นสิบปีหรือหลายสิบปีขึ้นไปค่ะ อันที่สองนะคะคือการเปลี่ยนแปลงแทนที่ขั้นทุติยภูมิค่ะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะคะที่เกิดขึ้นบนพื้นที่ที่เคยมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่มาก่อนแล้วนะคะแต่ก็ได้ถูกทำลายไปจากปัจจัยหรือสาเหตุต่างๆนะคะเช่นการบุกรุกโดยมนุษย์นะคะไฟไหม้ป่าพายุที่รุนแรงนะคะแผ่นดินไหวเป็นต้นนะคะโดยเมื่อสภาพพื้นที่เนี่ยว่างลงก็จะมีกลุ่มสิ่งมีชีวิตใหม่นะคะมาอาศัยอยู่ทดแทนค่ะแล้วก็กลายเป็นการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะคะการเปลี่ยนแปลงแทนที่นะคะแบบทุติยภูมิเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่าแบบปฐมภูมิมากนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่บริเวณนี้มีความอุดมสมบูรณ์หรือมีแร่ธาตุอยู่ก่อนแล้วนะคะที่ใช้ในการเจริญเติบโตนะคะ การเปลี่ยนแปลงแทนที่แบบทุติยภูมิเนี่ยก็จะสามารถดำเนินไปเรื่อยๆนะคะโดยไม่ต้องเริ่มต้นจากสิ่งหรือกลุ่มมีชีวิตกลุ่มแรกนะคะอย่างเช่นทุติยปฐมภูมิค่ะ ต่อไปนะคะหัวข้อที่สองที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคือปัจจัยที่ทำให้ดุลยภาพในระบบนิเวศเสียไปค่ะดุลยภาพในระบบนิเวศนะคะอาจจะเสียไปเนื่องจากปัจจัยต่างๆดังนี้ค่ะซึ่งปัจจัยแรกที่เราจะกล่าวถึงนะคะคือปัจจัยที่เกิดจากธรรมชาติค่ะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะของระบบนิเวศค่ะมีอยู่หลายประการตัวอย่างเช่นนะคะอันแรกเลยก็คือไฟป่าค่ะซึ่งเป็นตัวการทำลายนะคะทรัพยากรธรรมชาติในระบบนิเวศเนี่ยอย่างมหาศาลเลยค่ะโดยเฉพาะทรัพยากรป่าไม้สิ่งมีชีวิตนะคะจุลินทรีย์ต่างๆรวมไปถึงนะคะสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยเช่นอินทรีย์วัตถุแล้วก็ปุ๋ยนะคะและเมื่อนะคะทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยถูกทำลายไปนะคะเป็นผลให้ป่าไม้เนี่ยหยุดชะงักของการเจริญเติบโตค่ะทำให้ดินเสียนะคะแล้วก็ขาดคุณสมบัติของการอุ้มน้ำค่ะจึงทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะภัยแล้งและอากาศแปรปรวนค่ะทำให้เกิดสภาวะนะคะมลพิษทางอากาศนะคะจนอาจส่งผลให้เกิดโรคต่างๆตามมาค่ะเช่นโรคตาแดงโรคภูมิแพ้โรคผิวหนังนะคะหรือโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเป็นต้นค่ะอันที่สองนะคะก็คือน้ำท่วมค่ะซึ่งเกิดจากสาเหตุต่างๆหลายประการนะคะเช่นน้ำฝนนะคะ ที่ตกหนักลงมาหรือน้ำหนุนนะคะและหากน้ำนะคะที่เคลื่อนที่ด้วยความเชี่ยวกรากเนี่ยก็อาจจะทำให้ดินถล่มค่ะและพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเนี่ยก็จะทำให้สภาพนะคะไม่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของพืชค่ะทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยเสียสมดุลทางธรรมชาติไปนะคะหรือบางทีเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะคะสำหรับการเพาะปลูกได้อีกเลยค่ะซึ่งดินที่เสียสภาพเนี้ยเนี่ยซึ่งอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ามลพิษทางดินค่ะ ส่วนปุ๋ยแล้วก็สารอาหารนะคะที่อยู่บนดินเมื่อไหลลงสู่น้ำนะคะและเมื่อน้ำนั้นเนี่ยลดลงเนี่ยจะทำให้สารต่างๆเหล่านี้เนี่ยขังอยู่ในนั้นนะคะก่อให้เกิดสภาวะที่เรียกว่ามลพิษทางน้ำได้ค่ะ อันที่สามนะคะก็คือแผ่นดินไหวค่ะหากเกิดแผ่นดินไหวนะคะที่มีขนาดห้าริกเตอร์ขึ้นไปเนี่ยก็จะก่อให้เกิดความเสียหายนะคะต่อสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะตั้งแต่สิ่งก่อสร้าง การพังทลายของดินนะคะทำให้สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยของพืชและสัตว์เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปค่ะก่อให้เกิดความสูญเสียนะคะของพืชพันธุ์สัตว์ป่าตลอดจนนะคะจุลจุลินทรีย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กชนิดต่างๆค่ะ ต่อไปนะคะ ปัจจัยที่สองที่ทำให้ดุลยภาพในระบบนิเวศเสียไปนะคะ คือปัจจัยที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ ที่ก่อให้เกิดการเสียสมดุลของระบบนิเวศค่ะ เนื่องจากว่าการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อย่างผิดวิธีหรือไม่มีการควบคุมค่ะ จึงก่อให้เกิดผลเสียตามมานะคะ ซึ่งมีสาเหตุดังนี้ค่ะ อันแรกเลยนะคะ คือการเพิ่มของจำนวนประชากรค่ะ ในแต่ละปีนะคะจำนวนประชากรของโลกเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นมากค่ะ ซึ่งความต้องการนะคะ การใช้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยในการดำรงชีวิตก็ยิ่งสูงขึ้นตามค่ะ จนส่งผลต่างๆตามมาอย่างมากมายต่อระบบนิเวศนะคะ เช่นการบุกรุกทำลายป่านะคะ การบุกรุกที่ดินเพื่อทำมาหากินทางการเกษตรนะคะ การตั้งโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อเพิ่มผลผลิตของสินค้านะคะ การปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนต่างๆค่ะ จนลุกลามไปยังแหล่งน้ำนะคะ เป็นต้นความต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ที่มากที่มากขึ้นเหล่านี้เนี่ยย่อมส่งผลให้เกิดนะคะ การบุกรุกทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ จนนำไปสู่นะคะ การเสียสมดุลทางธรรมชาติได้ค่ะ เช่นก่อให้เกิดนะคะ ความร้อนและก็แห้งแล้งค่ะ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะคะ ดินขาดธาตุอาหารนะคะ สัตว์ป่าขาดที่อยู่อาศัยเป็นต้นค่ะ สาเหตุที่สองนะคะ คือการขยายตัวของชุมชนเมืองค่ะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ เนื่องจากว่าการขยายตัวนะคะของเมืองอย่างรวดเร็วเนี่ยโดยขาดการวางแผนนะคะในการใช้พื้นที่หรือไม่เป็นไปตามที่กำหนดไว้เนี่ยจนทำให้เกิดปัญหาขึ้นตามมามากมายนะคะ เช่น ปัญหาของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติประจำท้องถิ่นนะคะ ปัญหาการควบคุมดูแลทรัพยากรนะคะ ปัญหาการกำจัดของเสียนะคะ ปัญหาการปล่อยน้ำทิ้งลงสู่แม่น้ำนะคะ เป็นต้น นอกจากนี้เนี่ยการขยายตัวของชุมชนเนี่ยยังทำให้เกิดนะคะ การสร้างแหล่งอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็จะส่งผลให้การใช้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ หากมีการดูแลควบคุมที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหามลพิษตามมานะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันที่สามก็คือปัญหาจากการสร้างสิ่งก่อสร้างค่ะ เช่นการสร้างถนนนะคะ อ่างเก็บน้ำเขื่อนนะคะ นับว่าเป็นสาเหตุที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเนี่ย เช่นป่าไม้ดินนะคะ ถูกนำไปใช้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังส่งผลกระทบต่อสัตว์นะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่นั้นด้วยค่ะ เนื่องจากการทำลายสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้สัตว์เนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ อืม และเมื่อมนุษย์เนี่ยสร้างสิ่งก่อสร้างในพื้นที่ป่าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการทำลายป่าไม้ค่ะอย่างต่อเนื่องจนป่าเนี่ยเกิดการเสื่อมโทรมนะคะ แล้วก็อาจหมดไปได้นะคะ ต่อไปค่ะสาเหตุที่สี่นะคะ คือการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะคะ การใช้สารเคมีต่างๆค่ะ เช่นยาฆ่าแมลงนะคะ แล้วก็ปุ๋ยส่งผลให้เกิดนะคะ การตกค้างของสารเหล่านี้ในดินค่ะ และอาจจะกระจายลงไปสู่แม่น้ำได้ค่ะ หรือระบบนิเวศต่างๆได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยหากนะคะ ใช้สารเคมีเหล่านี้ในปริมาณที่มาก แล้วก็เป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้ผลผลิตนะคะ เกิดนะคะ มีสารเหล่านี้ตกค้างอยู่ในสัตว์หรือพืชที่เรารับประทานได้ค่ะ ต่อไปนะคะ หัวข้อสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในบทนี้นะคะ คือหัวข้อที่สามค่ะ การรักษาดุลภาพของระบบนิเวศนะคะ หนึ่งเลยก็คือควบคุมแล้วก็กำจัดสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบนิเวศนะคะ เช่น ควบคุมป้องกันแล้วก็แก้ปัญหามลพิษสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือป้องกันนะคะ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติค่ะ อันที่สองนะคะ คือการใช้หลักการอนุรักษ์แล้วก็พัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ เช่น การทำการเกษตรแบบยั่งยืนนะคะ การพัฒนาท้องถิ่นแบบยั่งยืนนะคะ การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ การจัดภูมิศาสตร์นะคะ เชิงอนุรักษ์ หรือการทำอุตสาหกรรมเชิงอนุรักษ์เป็นต้นค่ะ อันที่สามนะคะ คือคือการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อย่างประหยัดแล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ อันที่สี่นะคะ คือสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ระบบนิเวศค่ะ ให้กับประชาชนนะคะ เช่น ให้ความรู้นะคะ รณรงค์หรือจัดเข้าค่ายเป็นต้นค่ะ อาจารย์ก็ขอจบบทที่หกเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ